มะเมียพศ2509อายุ58ย่าง59นะคะอุ้ยประตูเปิด ไพ่ใบนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมันหมายถึงเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีอ่ะเป็นไพ่แห่งความสุข ถ้าเป็นหนุ่มๆก็มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือไพ่ดีนะ แต่กังวลใจเรื่องเงินกับกลางสัปดาห์ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ นะคะใบสุดท้าย happy จ้ะ จะได้รับข่าวดีจะได้ออกงานจะได้ข่าวงานสังสรรค์จะแต่งงานอีกรอบไหมเนี่ยหรือลูกสาวแต่งงานหรือจะเปิดร้านอะไร นะคะ นะกลางสัปดาห์ไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ช่วงนี้อืดๆเอื่อยๆเรื่อยๆช้าๆดีสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจดีสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านแต่อาจจะกังวลใจเรื่องเงินสักนิดนึงเนาะ นะถ้ากำลังคิดจะเปิดร้านหรือทำธุรกิจอะไรก็ตามในช่วงนี้จะเปิดได้สำเร็จจะทำได้สำเร็จแต่จะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาก่อนนะ จะเจอคนที่ทำให้คุณไม่สบายใจใครที่ให้คนอื่นยืมเงินบางทีก็จะเครียดนะแต่ถามว่าเอาตัวรอดเรื่องเงินได้ไหมใครที่มีปัญหาเรื่องเงินจะเอาตัวรอดได้คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ชีวิตดีอยู่แล้วจะลงทุนอะไรจะให้ใครยืมเงินต้องคิดให้ดีนะคะเพราะจริงๆ happy ไพ่มันดีอะนะสถานการณ์รอบข้างไม่ดีตำแหน่งเงินกังวลใจสุดท้ายไพ่ดี เนาะ3 4 5ไม่ค่อยดีคนทำงานประจำบางทีงานอาจจะอืดเอื่อยล่าช้าผิดนัดเลื่อนนัดเจอปัญหาเรื่องคนเจอปัญหาเรื่องงานค่อยๆจัดการแก้ไข สุดท้ายจัดการได้แก้ได้ happy มีความสุขครอบครัวดี นะคะครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีถ้าทะเลาะก็จะกลับมาดีกันแต่บางทีคุณก็ ต้องพูดเพราะๆด้วยเหมือนกันโสดมีโอกาสพบรัก นะจ๊ะ นะคนที่อยู่กันมานานก็ รักกันต่อไปเถอะ เนาะ happy นะคะ นะดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์น้ำหนักขึ้นหัวเข่าขามีปัญหาอย่ากินของหวานของมันมากเกินไปเนาะถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นจะดีขึ้นหรืออาจจะมีจังหวะที่ไม่สบายตัวบ้างโดยเฉพาะวันที่ไม่ดีที่พี่หวานบอกนอกนั้นถือว่าโอเคนะซื้อลอตเตอรี่ติดเอาไว้หน่อย นะคะเนาะม้าในรั้วเกิดพศ2521อายุ46ย่าง47อุ้ยได้ไพ่ The Sun ไพ่ดี เดินทางไกลต่างประเทศได้เงินก้อนถ้าใบสุดน่าจะอยู่ใบสุดท้ายเนาะ แต่ต้องระวังสายตานะมีดวงเดินทางนะเนี่ยหรือจะมีใครมาหาต่างประเทศต่างแดนเปลี่ยนงานย้ายงานไหมขอให้ใบสุดท้ายขึ้นมาดีไพ่ happy จ้ะสัปดาห์นี้จะได้เดินทาง ไปงานเลี้ยงเดินทางไปปาร์ตี้เดินทางไปซื้อของเดินทางไปต่างประเทศ มีความสุขจ้ะเป็นสัปดาห์แห่งความสุข ถ้าจะไม่ดีเพราะเราใจร้อนเพราะเราคิดแรงเพราะเราใจใหญ่ สายเปย์ทั้งหลายต้องระวังนิดนึง คนมีคู่อยู่แล้ว happy ดีมีความสุขมีโอกาสที่คุณจะพาแฟนไปเจอเพื่อนไปเที่ยวเป็นกลุ่มเปิดตัวแฟนคนที่รักกันมานานอยู่ด้วยกันมานานถนอมน้ำใจกันอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ นะอย่าไปนับเรื่องรักสามเศร้า รักผิดระเบียบ ถ้าเลิกได้เลิกนะคนโสดมีโอกาสพบรักคนมีคู่อยู่แล้วถนอมน้ำใจกันคนที่อยู่ไกลกันนะคะมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้ถ้าคุณงอนกันเนาะมีโอกาสได้รักใหม่เป็นรักต่างแดนนะจ๊ะจะมีคนมาง้อจะมีคนมาหาถ้าตกงานจะได้งานถ้าคิดจะเปลี่ยนงานมีโอกาส ได้งานเช่นเดียวกันแต่คุณต้องดูให้ดีเพราะบางทีถ้าเจอปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานไม่ดีบางทีเปลี่ยนงานแล้วต่อให้ได้เงินดีก็อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่แย่ๆได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องคิด ไตร่ตรองให้ดีถ้านิดเงินก็ไปเนาะแต่ถ้านิดความสบายใจ จะบอกไว้ก่อนเลยว่าบางทีที่ใหม่มันอาจจะไม่ได้สบายใจ เท่าที่ควรก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดีนั่นแหละเนาะนะคะไพ่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว เนาะมีโอกาสลุ้นโชคได้ลาภปากตกงานจะได้งานจะมีคนผลักดันช่วยเหลือ support นะคะติดขัดเรื่องเงินก็จะมีคนช่วยแต่คุณก็เป็นคนใช้เงินเก่งจะหมดเงินไปกับเรื่องรถเรื่องการเดินทางเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องลูกเต้าหรือการแต่งตัวทำอะไรให้มันดูดีขึ้นนะจ๊ะ เนาะก็ประหยัดนิดนึง ประหยัดอยู่แล้วถือว่าดีแต่เงินก็จะพร่องไป ถ้ากังวลใจเรื่องเงินคิดว่าจะหาอะไรทำเพิ่มจะเอาเสื้อผ้ามาขายดีไหมทำเลยจ้ะทำได้เสื้อผ้ามือสองก็เอามาขายได้ลองทำดูนะคะ เนาะใช้เงินเก่งนะคะตัวเอง มีดวงปาร์ตี้อ่ะแต่บางคนก็บอกว่าจะไปปาร์ตี้ที่ไหนก็จะมีคนมาหาที่บ้าน นะคะตามภาพไพ่เลย เนาะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2533อายุ34ย่าง35นะคะ ประตูปิด หงุดหงิดหัวใจคิดเรื่องเก่าน้อยอกน้อยใจไม่สบายใจไม่สบายตัวหน้ามืดอ่ะระวังนิดนึงนะวันนี้จนถึงวันที่2ไม่ค่อยดี ประตูเงินก็ปิดคนรอบข้างก็คิดลบทะเลาะอะไรกับใครทะเลาะเรื่องเก่า หรือมัวแต่คิดเรื่องเก่าเสียใจเรื่องเก่าคร่ำครวญเรื่องเก่าซ้ำซากอันนี้ไม่ดีนะแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีเนาะ ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะนิดนึงขอดูใบสุดท้ายสิ อู้ตายแล้ว ตัวเอง สัปดาห์นี้จะเจอเจ้ากรรมนายเวรนะ เพราะฉะนั้นต้องมีสติ ต้องใจเย็นๆ จะเจอเรื่องไม่คาดคิด จะได้ข่าวไม่ค่อยดีอย่าขับรถเร็วถ้ามีโรคประจำตัวก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีเวลาได้ไพ่ไม่ดีแบบนี้อย่าตกใจกลัวแต่ให้บอกตัวเองเอาไว้ว่าเป็นการเตือนสติตัวเองเนาะว่าสัปดาห์นี้ฉันจะทำอะไรฉันต้องมีสติฉันต้องคิดให้ดีห้ามออกจากงานเนาะพอมีดวงอาจจะทะเลาะกับคนในที่ทำงานอาจจะทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคนที่บ้านอย่างเบาๆจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นอย่าขับรถเร็วระวังฟืนระวังไฟ นะจ๊ะ บางทีเนี่ยไพ่แบบนี้จะบอกแบบนี้นะ ข้างบนเนี่ยมันยังเย็นสบายอยู่ข้างล่างมันไฟมันร้อนแรงอะเนาะ ถ้าเราอยู่ข้างบนหาทางออกได้ใจเย็นๆอย่าชวนใครทะเลาะเรื่องเก่า ถ้าเจอคู่อริเก่าคู่ปรับเก่าถอยนะคะเนาะอย่างเบาสัปดาห์นี้จะมีค่าใช้จ่ายจรที่ไม่คาดคิดมีเหตุให้ต้องจ่ายถ้าคุณมีตังค์อยู่แล้วมันก็แค่จ่ายเยอะ แต่บางคนถ้าบริหารจัดการเรื่องเงินไม่ดีมาก่อนหน้านี้บางทีมันจะมีฟิวช็อต นะคะเนาะ มันมีดวงเสียเงินซ่อมแซมซ่อมนู่นซ่อมนี่ นะ จ่ายเกินที่ต้องคิดเอาไว้อะอยู่ดีก็ต้องจ่ายค่าแอร์ซ่อมแอร์ซ่อมรถอยู่ดีๆก็ต้องจ่ายค่าซ่อมสุขภาพคนในครอบครัวอยู่ดีเดินไปทำของที่ร้านแตกเอาไปจ่ายลูกซนวิ่งไปต้องจ่ายอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะเนาะวันที่ต้องระวังให้มากคือช่วงวันที่6ตั้งแต่ช่วง 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ถ้าใครทำให้คุณหงุดหงิดถ้าใครชวนมาลงทุนถ้าใคร ทำเรื่องไม่ดีหรือชวนไปทำอะไรที่ไม่ดีถอยซะอย่าไปเที่ยวไหนค่ำมืดอย่าเมาแล้วขับ เนาะสัปดาห์นี้ต้องอยู่ในศีลในธรรมนะนิ่งๆข่มอารมณ์ข่มใจเอาไว้พ้นสัปดาห์นี้ไปไม่มีปัญหาอะไรแล้วจ้ะ เนาะ นะความโชคร้ายไม่ได้มาตลอดไปเอาเป็นว่าหลักๆใจเย็นๆเข้าไว้อย่าคิดเรื่องเก่าอย่าชวนคนอื่นทะเลาะกันเพราะเรื่องเก่าโดยเฉพาะแฟนเราเนี่ยแหละ แต่อีกกรณีหนึ่งบางคนเขาอาจจะพบรักแบบไม่คาดคิดก็ได้นะ เขาเรียกว่าพบรัก แบบไม่คาดคิดอะเนาะบนความวุ่นวายคุณอาจจะเจอมิตรภาพใหม่ๆคนดีๆเข้ามาก็ได้แต่คุณก็ต้องเลือกให้ดีเนาะนะคะทำไม่ดีเคราะห์กรรมซ้ำซัดนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่มีอะไรหรอกบางทีมันก็หงุดหงิดวุ่นวายปวดหัวเท่านั้นเองสู้ๆจ้ะนะคะมาต่อนะคุณที่เกิดพ.ศ. 2545 อายุ 22 ย่าง 23 จ้ะอ่ะประตูเปิดจ้ะใบที่1ดี ประตูก็เปิดเหมือนกันแต่ภาระก็เยอะงานก็เยอะ ประตูเปิดจ้ะดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์ happy ดีมีความสุขคนค้าคนขายเป็นจังหวะดีในเรื่องของการค้าขายแต่ว่าหาเยอะจ่ายเยอะนะ อาจจะวุ่นวายปวดหัวนิดนึงเรื่องของคนอื่นบ้างเรื่องของเราบ้างโดยเฉพาะช่วงวันที่3 4 5สัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์จะได้รับข่าวที่ทำให้มีความสุขอาจจะเป็นข่าวเรื่องงานข่าวเรื่องเงินที่รอข่าวเรื่องลูกค้าเนาะข่าวที่ทำให้ happy ต้นสัปดาห์ดีเรื่องของการเสี่ยงเรื่องของโชคเรื่องของการทำมาค้าขาย นะจ๊ะเพราะฉะนั้นจะไปดีลงานเจรจางานลุยเลยนะคะ เนาะทำเป็น step ไปปลายสัปดาห์ได้รับข่าวดีโสดมีโอกาสพบรักนะจ๊ะเด็กๆจะมีคนเข้ามาทำให้คุณหัวใจเต้นแรงกระชุ่มกระชวยแต่บางทีลูกเต้าก็ทำให้มีความสุขคนในครอบครัวให้กำลังใจถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีนะไม่ได้ขี้เหร่เนาะถ้าคุณรู้จักจับจ่ายใช้สอยบริหารจัดการเรื่องเงินดีเนี่ยปัญหาน้อยนะคะแต่ต่อให้คุณบริหารจัดการเรื่องเงินไม่ดีค่าใช้จ่ายเยอะคุณก็จัดการได้ เนาะ จะมีคนช่วยเหลือนะคะแต่บางทีถ้าใครที่ได้แฟนต่างวัยหรือแฟนที่เขายังไม่พร้อมที่จะดูแลเราบางทีถ้าเราพร้อม support เขาได้มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร นะจ๊ะเนาะนอกนั้นไม่มีอะไรนะคะ เนาะถ้ามีใครเข้ามาช่วงนี้ก็ดูกันไปก่อนนะเด็กๆเนี่ยเป็นจังหวะดีถ้าจะไปสมัครงานมีโอกาสที่คุณจะได้งานและเป็นงานที่ได้เงินเยอะด้วยถ้าไม่เลือกงาน นะบางทีก็อาจจะทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีจังหวะที่ดีที่จะเจองานเนาะนะคะอ่ะครบใครจะเรียนต่อก็ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะครบจ้ะ นะเอ๊ะมะเมียนี่จะมีพศอะไรเพิ่มนะพี่หวานก็ไม่ได้เขียนไว้เนาะ มาต่อเรื่องสีเสริมดวงนะคะสีเสริมดวงนะใส่สีเขียว สีเขียวนะ นะคะ การทำบุญเสริมดวงได้ไพ่ตึกถล่ม ตึกถล่มเนี่ยเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะถ้าทำอะไรไม่ดีบางทีกรรมเก่าก็อาจจะส่งผลเนาะแต่นะคะนะสัปดาห์นี้ถ้าสวดมนต์นั่งสมาธิ นะคะนะเห็นคลื่นน้ำไหม จะทำบุญดีดกุฏิ พระกับพี่หวานก็ได้นะไปปล่อยปลาหน้าเขียงเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้แล้วมอบบุญนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า นะคะนะ สัปดาห์นี้ใครชวนทะเลาะอย่าไปทะเลาะนะเดินหนีมีเคราะห์ คุณจันรัตน์บอกว่าพี่หวานสวยขึ้นจริงไหมเนี่ย <laughs> นะคะเลขของคุณค่ะนะมันตามมาอีกแล้ว อันเนี้ยถูกเยอะเลย เสียเยอะเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีแก้เคล็ดคืออย่าซื้อเยอะลอตเตอรี่ใบเดียวพอ16จ้ะ168 1682อย่าเล่นเยอะนะคะตัวเองสัปดาห์นี้เดินทางไปไหนก็แบ่งบุญให้กับแม่ย่านางรถหน่อยก็ได้นะคะเนาะแบ่งบุญให้กับพระแม่ธรณีด้วยก็ได้เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าแบ่งบุญให้กับพระแม่ธรณีเนี่ยบางทีก็จะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย